มาดูนะฮะ Toyota Fortuner โฉมแรกนะครับ ติดตั้งระบบ Push start นะครับ นี่ฮะ กดปุ่ม start ได้ครับ เรียบร้อยนะฮะ ของเดิมเป็นไขสตาร์ท ทำใหม่เป็นกดปุ่มนะฮะ ให้ดูแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ดูผ่านช่องนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากที่ดับเครื่องแล้ว นี่ฮะ เดินออกจากรถมาดูฮะ ระบบ พี เค อี นะครับ หรือระบบล็อกรถอัตโนมัติทำงานนะครับ เดินห่างรถนะฮะ ดูกุญแจอยู่กับผมนะ ต้องกุญแจอยู่กับผมนะครับ เดินห่างรถประมาณ ห้า เมตร รถจะทำการล็อกอัตโนมัตินะครับ รถล็อกแล้วนะครับ เห็นน้องผู้หญิงไหม น้องผู้หญิงยืนเปิดอยู่นะครับ ง้างไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งสตาร์ทผ่านรีโมทตัวนี้เลยนะครับ กดปุ่ม รอไฟกระพริบนะครับ ห้า วิ เนี่ยไฟกระพริบแล้ว รถติดอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่รถติดแล้วรถยังล็อกอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอไฟกระพริบนะครับ พอไฟกระพริบผมสั่งดับอีกทีหนึ่งได้เลยนะฮะ กดครับ ปุ่มเดิมนะครับ ค้าง ห้า วินะครับ เรียบร้อย รถดับ ประตูยังล็อกอยู่นะฮะ พอเดินเข้าใกล้รถ ประตูจะคลายล็อกเองอัตโนมัติครับ อ่ะ เปิดครับ เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจนะครับ ระบบนี้นะครับ ติดตั้งในรถ Toyota ทุกรุ่นนะครับ สอบถามน้าเข้ามาได้เลยครับ